แม่ขอเงินหน่อยสิจะเอาไปทำไมล่ะลูกไม่ต้องถามได้ไหมบอกให้เอาเงินมาก็เอามาเถอะนาจ้าลูกนี่จ้าแค่นี้ก็จบ ลูกนะลูกเรียนจบมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่ยอมไปหาการหางานทำวันๆบังคับขอแต่เงินแม่ตอนนี้ก็ยังดีนะที่มีแม่คอยดูแลถ้าวันหนึ่งแม่ตายไปแล้วเองจะทำยังไงล่ะลูกเอ้ยเฮ้ย มิลกี้
อะไรคะ
ยายอยู่ไหนอะ
ยายบอกจะไปทำธุระแป๊บนึงอะค่ะ
โถ่เอ้ยแม่นะแม่ไปทำไมตอนนี้เนี่ยว่าแต่เราอะมีเงินให้น้ายืมหรือเปล่า
หนูยังเด็กอยู่เลย หนูจะเอาเงินมาแต่ไหน ว่าแต่น้าจะเอาเงินไปทำไมหรอคะ
ไม่ใช่เรื่องของเด็กอย่ามายุ่ง
ไม่ยุ่งก็ได้เล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า
มิลกี้น้าขอยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อนสักแป๊บได้ไหมเดี๋ยวเอามาคืน
ก็ได้ค่ะ
ดีมากจะหลานรัก เอาโทรศัพท์หลานไปจำนำดีกว่าจะได้เอาเงินมาซื้อยา
ยายจ๋ายายกลับมาแล้วเหรอ
มีอะไรเหรอหลาน
ก็น้านะสิยืมโทรศัพท์หนูไป บอกว่าจะเอาไปโทรหาเพื่อน ป่านเนี้ยยังไม่เอาโทรศัพท์มาคืนหนูเลย
ตายจริงเอาโทรศัพท์หลานไปได้ยังไงเนี่ยน้าเขาเอาโทรศัพท์ไปนานแค่ไหนแล้วล่ะหลาน
3 ชั่วโมงได้แล้วจ้ะยาย
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิมีอะไรอะแม่โทรศัพท์อยู่ไหนเอามาคืนหลานได้แล้วโทรศัพท์และไม่มี
ทำไมน้าพูดแบบนี้อ่ะ ก็น้าเป็นคนเอาโทรศัพท์หนูไปนะ เอาโทรศัพท์หนูคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าแกอยากได้คืนก็ไปเอานู่นโรงรับจำนำนู่น
ทำไมน้าต้องเอาโทรศัพท์หนูไปจำด้วยอ่ะ
ก็ข้าอยากได้เงินนะสิจะทำไม
ยายจ๋า <laughs> หนูอยากได้โทรศัพท์คืน
ไม่เป็นไรนะหลานเดี๋ยวยายจะไปไถ่โทรศัพท์คืนให้นะ ยา ยายายา นั่นแกกินยาอะไรนะอย่ามายุ่งกับฉันนะแม่ อย่าบอกนะว่าแกติดยาเสพติดใช่แล้วจะทำไมไม่อย่ามายุ่งกับฉันนะจะไปไหนก็ไป แต่ว่าแม่ บอกให้ไปยังไงล่ะ จ้าจ้าจ้า ลูกนะลูกทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ยายจ๋าร้องไห้ทำไมเหรอจ๊ะ
ก็น้าของหลานติดยานะสิ
จริงเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวหลานไปอยู่กับแม่ก่อนนะ ยายกลัวนะหลอนยาแล้วจะทำร้ายหลาน
แล้วยายละจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงยายหรอก ยายดูแลตัวเองได้ แม่ เฮ้ย อะไรเนี้ยมาตะคอกทำไม แม่ตกใจหมดเลย ขอเงินหน่อยเส แม่ไม่มีหรอก แม่แก่แล้วจะให้เอาเงินมาแต่ไหน บอกให้เอาเงินมาเดี๋ยวแน่ เองจะเอาไปซื้อยาเสพติดใช่ไหมล่ะ แม่ไม่ให้หรอก เฮ้ย บอกให้เอาเงินมาไง ฉันคลุ้มคลั่งแล้วนะ ฉันจะควบคุมตัวเองไม่ไหวแล้ว แม่ไม่ให้ ได้ ไม่เอาเงินมาให้ฉันใช่ไหม ต่อยสักทีดีไหมเนี่ย นี่แน่โอ้ย ขอกระทืบซ้ำด้วย นี่แน่
โอ้ยลูกอย่าทำแม่
นี่แน่ นี่แน่
แม่เจ็บลูกพอแล้ว
นี่แน่ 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 นี่แน่
พอแล้
นี่แน่
ว พอแล้
นี่แน่ ขอเงินไม่ให้ดีนะ
ว
ต้องโดนแบบนี้แหละ พอแล้วลูก พอแล้วแม่ยอมแล้ว นี่จ้าเงิน แค่นี้ก็เรียบร้อย ต้องให้ลงไม้ลงมือตลอด
นั่นนาจะทำอะไรยายอะ
ถอยไปอย่ามายุ่ง เดี๋ยวบัดเหนียวเลย
ยุ้ย
มิวกี้ลูกหนูมาทำไม ยายบอกให้ไปอยู่กับแม่ไม่ใช่หรอ
ก็หนูเป็นห่วงยายนี่จ๊ะ หนูทิ้งยายไม่ได้ ว่าแต่นะทำไมถึงต้องทำร้ายยายขนาดนี้ด้วย
ยายไม่เอาเงินให้มันไปซื้อยาเสพติด มันก็เลยทุบตียาย
เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องลงไม้ลงมือกับคนแก่เลยเหรอ
เพราะยาเสพติดมันทำให้คนกลายเป็นปีศาจทำร้ายได้แม้กระทั่งผู้ให้กำเนิด
ยายจ๋าหนูว่าเราแจ้งตำรวจจับน้าดีกว่าจ้ะ คุกเท่านั้นที่จะดัดนิสัยน้าได้ ถ้าเขาไม่ถูกจับ ยายก็ต้องถูกน้าทุบตีทุกวันแบบนี้
ก็ได้จ้ะหลาน ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ แม่แจ้งความจับฉันได้ยังไง ฉันเป็นลูกแม่นะ แม่ทำเพราะรักแล้วก็หวังดีกับเอง แม่อยากให้เองเลิกยานรกนั้นให้ได้ เดี๋ยวแม่จะมาเยี่ยมเองบ่อยๆนะลูกนะ แม่อย่าเพิ่งไปมาประกันตัวฉันก่อนแม่